<laughs>
ตัดไม้เนี่ย
ตัดไม้ก็สิถ่าย หยังก็สิถ่าย ทีมงานเฮานะครับ หัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่นอนครับ พักเที่ยง <laughs> กำลังขึ้นไม้ได้ 2 ตันครับ เนี่ย เบิ่งแต่ละคนครับ ทีมงานเฮา ทีมงานพ่อใหญ่ก้านกล้วยพี่น้อง มื้อนี้ย่านได้ออกสวยอยู่ สวยแน่ก็ถ่ากันแน่เด้อ <coughs> ฝากไปทางตาสั่งแหน่ คันเปิดเบิ่งไลฟ์สดนี่ก็ถ่ากันซะก่อน มันฮ้อนแฮงเอาเหลือ ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนแฮง นี่หัวหน้าใหญ่เฮานี่ เจ้าของโครงการ อุ่นทีมงานรวมอายุกันแล้วสี่คนอยู่นี่ คิดว่าสิตกอยู่ประมาณ 500 ปีนะครับ <laughs> ทีมก็ 500 ปีแล้วครับ รวมกันเบิดทุกคนนี่ บ่แม่นว่ารุ่นส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ครับ นี่รุ่นนี่ รุ่นสุดยอดนะครับ รุ่นอันตรายแล้วครับ ผู้เพิ่นนอนอยู่เทิงรถนั่น หัวหน้าใหญ่เลยนะครับ ขวัญใจแม่ฮ้างแม่หม้าย <laughs> ขวัญใจแม่ฮ้างแม่หม้ายครับ เอา มีสายโทรเข้า เดี๋ยวรับสายก่อน